ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าผู้เจริญ คณะกรรมการและแขกผู้ทรงเกียรติทุกๆท่าน พวกดิฉันโสรภัญญาคณะน้องนางสว่างธรรม เดินทางมาจากบ้านหนองหัวช้างตำบลกลางเมืองอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์จะมาขับร้องสรภัญญะน้ำกันในวันนี้ มีสามกรอนดังต่อไปนี้ กรอนที่หนึ่ง บูชาคุณพระรัตนตรัย ผู้ขจัดพ้อยภัยให้อยู่เย็นหายหอน กรอนที่สองจะได้ต้านภัยเอดยาเสพติดมันเป็นพิษสังคมไทยหลีกให้ไกลยามาไกล พี่น้องเอ๋ยพระอาจารย์จักริดสันทธรรมโมท่านตัดไว้ให้หลีกไกลไล่หาง มันเป็นทางชั่วร้ายยามาไกลนั้นบอดี กรอนที่สามจะเลยลากลับบานภูมิสถานบ้านนางอยู่เอาไว้โอกาสหน้าจังมาพอแม่นพบกัน ขอให้สุขีมันเสมอกันทุกทุกทานโพ้ยภัยหายยามาไกลแม่นยองยาม ค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาขอเชิญพ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
อิมินา สกา เรนะ อิมินา สกา เร นะ ตัง พุทธัง อาภิปูชยามา อิมินา สกา เรนะ อิมินา สกา เรนะ ตัง ธัมมัง อาภิปูชยามา อิมินา สกา เรนะ อิมินา สกา เร นะ ตัง สังฆัง อาภิปูชยามา จากเรา เป็นคำกล่าว ขอ วิ่งวอนไทยทั้งพ้อง ท่านพี่และท่านน้องไทย ทั้งพ้องภายเฮามี ยำยีเยาวชนผู้ ตำบลหัวระแหง ภัยแล้งเคยทนมาภัย ยาบา ทนบ่ไหว รวมใจ สามัคคีเลย ยาอีนียาบา กัญชา สารละเหยเลย ไม่เลยบอกของเกี่ยว เดี๋ยวนี้รัฐบาลถูก หน่วยงานต้านยาบ้า เพื่อให้ชาวประชาตา ยาบ้า กันทุกคน เยาวชนคือพลังชาติ ภายหน้าพังทลาย รักในหลวงห่วงลูกหลานช่วย กันต้านยาเสพติด เป็นพิษสังคมไทยลี ให้ไกล ไทยพี่น้อ รู้รักสามัคคีสร้าง ความดีกันทุกคน รวมพลังของมวลชนให้ ทุกคนฝืนตื่นตัว ทำสวนครัวรัวกินได้เลี้ยง เล็กไก่ ไหวกินข้าว สบายทั่วประเทศเลีย เกษตรว่าพอเพียง ทุกเรื่องที่กล่าวมาทง ยาบามีมา คนขายตายเหมือนกันคน เสพนานตายทุกราย ขอวอนไทยน้องไงเลย เสพขายยาเสพติด เป็นภัยและเป็นพิษที วิตาปาภาพโจร เป็นคนสร้างความดีความ สุขมีทุกท่านเธอ เป็นคนสร้างความดี ความ สุขมีทุกท่านเธอ ตั้งใจ ให้พร้อมกัน พวกดิฉันจะขอ ลา เวลา มาถึงแล้ว ขอลาแก้วสามประการ อาจารย์ท่านทั้งหลาย น้อมถวายคุณพระ พุทธ พระธรรมที่สอนไว้ ยกมือไหว้ ขออำลา พระสงฆ์ผู้เมตตา ไหว้ วันทาขอลา ขอ อาจารย์ผู้สั่งสอน พระนุ่มกลอนสวัสดี จำใจ ไปวันนี้ จิตข้ามีข้านา นา ต่อท้ายด้วยวาจา เป็นภาษา พระบาลี อาจารย์ผู้เมตตา จงสุขีทุกท่านเถิด ขอให้คณะกรรมการ จงสุขี ทุกท่านเถิด
สาธุ ผ่านไปอีกแล้วหนึ่งที